สาธุสาธุขอบูชา สาธุขอวันทาบูชาครู ละลึกบุญพระคุณท่านปงย่อยกเหนือหัวบูชา กายวาจาจิตใจลูกขอนอมกายวาจาจิตน้อมขอพนมมาลิสงมาลามาลาย ถ้าไหวสักกาวันทนัง องค์เจ้าปู่เสด็จปู่ศรีสุโธ มหาราชนาโคผู้ยิ่งใหญ่ ก้องเกลียงไกลพยศลือสา ปวงประชานอบน้อมสดุดี พระเมตตาทรงธรรมประกาศสอนแผ่ขจรคุณธรรมบารมี ปัตตภีแผ่นพื้นจดจำพระสอนธรรมสาวกศาสดา ตั้งพระทัยรักษาศาสนา มีศรัทธามั่นคงองค์พระพุทธบริสุทธิ์ทรงศีลเลื่อมใส หลีกหนีไกลหนทางสู่อบายองค์เจ้าปู่ศรีสุโธยอดแห่งปราชญ์งามวิลาสคำสอนกลอนพญา เพื่อนโลกาเทียมทันเทียบสองฟังธำนองไพเราะสนธรรม สาธุสาธุขอบูชา สาธุทั่วมาลาทรงกลิ่นหวนไว้ที่ควรประดิษฐ์ถวาย พระพรชัยขอพระองค์ประทาน โรคาราคีกิเลสมารอันตรพานอันตรธานให้เสื่อมสูญพระเดชคุณขจัดโพยภัย สุขสดใสสวัสดีมีมงคล สุขสดใสด้วยอำนาจบุญบันดล
ต่อคุณแรกเดี๋ยวน้อง ใครคะแวบๆมาพี่ชัย นะมาเปิดเปิดบุญให้กับ นะพวกเราหน่อยนะคะพี่น้องชาวอำเภอเทพา แล้วก็ทุกทุกสายสัญญาแห่งนาคราชไม่ว่าจะเป็นตระกูลใดนะคะไม่ว่าจะเป็นของพ่อพ่อปู่องค์ใด หรือแม่ย่าองค์ใด นาค ตนใดก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่เป็นพี่น้องกันจริงไหมคะ เราคือพี่น้องสายสัญญากันเรารักกันเพราะว่า พญานาค คืออะไรคะคือการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา นะอย่างที่เรารู้กันว่าเขา อยากบวชอยากสร้างบุญกับพระพุทธองค์แต่ทำไม่ได้นะคะทำไม่ได้ เขาถึง ได้ขอพระพุทธองค์ว่า งั้นต่อไปนี้ถ้ามนุษย์นะมนุษย์จะบวช มนุษย์จะบวชขออย่างหนึ่งเขาขอร่วมบุญ ขอร่วมบุญในการทำอะไรคือ ผู้ชายที่ถึงอายุครบบวช ขออย่างหนึ่งว่า เรียกเขาว่านาค ขอเรียก คุณคือ นาคใช่ไหมเขาบอกใช่พญานาคจะสาธุถูกไหมคะจะสาธุ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวรอพ่อเอ็กซ์พ่อเอ็กซ์ขอสายบุญนิดนึงครับ ได้ได้แล้วค่ะหนึ่ง หนึ่งสายบุญนะคะและเดี๋ยวน้องอ่ะก็จะโยงจากนี้นะคะ ลงสู่เบื้องล่างนะคะ แล้วลงสู่เบื้องล่างตั้งจิตอธิษฐานตอนเราตั้งจิต ลงอุทิศบุญก็จะถึงซึ่งทิพยบาดาลถึงลงลึกไปยังปู่ย่าตายายบรรพบุรุษลากเหง้าเผ่าพันธุ์วงวานตการก่อนเราไม่รู้หรอกว่า ท่านทุกคนที่มานั่งอยู่ที่นี้ เรามีสายสัญญาจริงหรือไม่จริงใช่หรือไม่ใช่แต่ ทุกคนคิดดีและทำดี มีบุญบารมีร่วมกันเราถึงได้มาเจอกันไม่มีคำว่าบังเอิญที่เราได้ร่วมบุญกัน และ จุดนี้เราจะตั้งจิตลงไปถึงทิพยไม่เคยเกิดอะไรอาจจะมาเกิดปีนี้ก็ได้ นะใครจะรู้ เพราะฉะนั้น เวลาที่บอกว่าตั้งจิตอุทิศบุญนะคะจิตให้นิ่งแล้วเราลงไปด้วยกันนะคะลงไปกราบปู่ย่าด้วยกันนะ ลงไปกราบท่านด้วยกันเราจะได้รู้ว่า อ๋อ เราก็เคย ทำบุญร่วมกันกับท่านมานี่นะเราถึงได้มาอยู่ตรงนี้นะคะ หรือใครอาจจะไม่เคยมาเลยสักปีนึงเพิ่งจะมาปีเนี้ยอยากมาดูอยากมาเห็นก็ หนูคิดว่าทุกคนที่มา ส่วนหนึ่ง มีใจที่ดี นะคะมีใจที่ดีมีใจที่อยากจะ เอ่อร่วมบุญ ร่วมบุญกันอยู่แล้วยังไงมาคือเข้าวัดน่ะยังไงมันก็คือบุญน่ะนะไม่ว่าจะคิดอะไรก็แล้วแต่ยังไงก็เป็นบุญสาธุสาธุ ขอโทษค่ะสาธุครบไหมคะน้องเก็บครบไหมคะ โอเค ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะ นะคะร่วมบุญกันอนุโมทนาสาธุนะคะสาธุสาธุสาธุนะคะสาธุค่ะ สาธุสาธุนะคะเดี๋ยวฝั่งนู้นรอนะคะเดี๋ยวน้องไปหานะเดี๋ยวไป นะคะสาธุ ขอให้ทุกท่านขอให้บุญนี้ส่งถึงท่านนะคะส่งถึงกับทุกๆคนนะคะที่มีจิตดีจิตที่เมตตาไม่ว่าศาสนาไหนก็คือคนไทยเหมือนเหมือนกันเราคนชาวพุทธนะคะขอให้ดำรงพระพุทธศาสนาอย่างนี้ต่อไปนะคะเราร่วมบุญกับท่าน ไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยเราร่วมบุญอันนี้ เลขอ่ะมันจะเท่าไหร่ไม่ไม่ไม่ต้องไปคิดอย่างนั้นเรามาเอาบุญนะคะเรามาเอาบุญแต่แล้วแต่สุดแท้ใครจะได้อันนั้นก็โชคของเขานะ นะคะ ค่ะ ค่ะ หนูไปให้ ต่อต่อเลยค่ะแล้วเอาถุงใหม่เอานี้ให้พี่ต่อเลย น้อง น้องน้องบูมครับ มีตรงไหนอีกไหมคะเดี๋ยวน้องเดินให้ อ่ะ นะคะไม่ต้องกลัวนะคะสลึงหนึ่งน้องก็เม้มไปไม่ใช่นะคะน้องไม่ได้เอาเข้านะไม่ได้อยู่ที่น้องแล้วนะคะต่อสายบุญกันมานะคะ นะ เราร่วมบุญกันค่ะมากแต่สลึงหนึ่งจากหยาดเหงื่อแรงงานของคุณและตั้งจิตอธิษฐานว่าสลึงหนึ่งเนี่ยฉันมีแค่หลึงเดียวหรือบาทเดียวเนี่ย มันมากกว่าห้าพันอยู่ที่จิตคุณนะคะ มันอยู่ที่จิตเรานะ ช่วงเวลานี้นะคะที่เป็นขอเวลานิดนึงขอเป็นสายบุญนิดนึงเนี่ยหนูก็จะขอบพระคุณนะคะพูดขอบพระคุณก่อนกับทุกๆพี่ป้านาอาปู่ย่าตายายนะคะที่ได้มาร่วมบุญกันที่ได้รอรองานช่วงบ่าย งานบุญพญานาคนี้นะคะที่ได้รอกัน ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะตั้งจิตให้นิ่ง นะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่อยู่ช่วงบ่ายขอบพระคุณมากๆค่ะพี่ปานา หนูมาจากกรุงเทพค่ะจากกรุงเทพ จิตให้ถึงนะ นะคะตอนนี้สายบุญก็ยังหลั่งไหล ยังเป็นทานน้ำใจที่ทุกคนนะคะทยอยกันเข้ามา มากน้อยไม่ต้องไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสว่าฉันไม่ว่าบาททุกสตางค์นะคะอยู่ที่วัดเทพาไพโรจน์หมดนะคะไม่มีการออกนอกขอบเขตนะคะ สร้างกุฏิให้พระพระนะ ไม่ว่าบุญใดก็คือบุญที่ยิ่งใหญ่นะคะจากจากตัวเราที่มีความศรัทธานะคะ เดี๋ยวเอ่อ ถ้ายังไม่เสร็จถ้ามันได้เวลาแล้วน้องขอสถานที่ก่อนนะคะไม่เป็นไรเงินก็อยู่ในถุงนี่แหละค่ะแล้วเดี๋ยวเราต่อยอดมันมันมันจะมีนะคะเดี๋ยวพี่ทีมงานจะทำให้นะคะไม่เป็นไรน้องจะขอสถานที่ใกล้เวลาแล้วนะคะที่ที่เราจะประกอบกิจพิธีนะคะอาราธนาพญานาคกัน เดี๋ยวเราขอ
มหัศจรรย์แก่ผู้ศรัทธามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติตนตามแนวทางแห่งคุณงามความดีถึงพุทธกาล ข้าขออัญเชิญองค์พญานาคานาคีที่พับพลาของทุกๆคนโปรดเสด็จลงจากพระพลาและเมืองบาดาลในพุทธกาลกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่พิทักษ์รักษาพุทธศาสนา ขอตั้งจิตอาราธนาด้วยพุทธคาถาเป็นมงคล นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อิติอรหังอิทธิวิชายะอุทปาทิยานังพุทธังนิมิตังอุปนังโห ติ อิติอรหังอิทธิวิชายะอุทปาทิยานังธัมมังนิมิตังอุปนังโหติ อิติอรหังอิทธิวิชายะอุทปาทิยานังสังฆังนิมิตังอุปนังโห ติ ข้าพเจ้าขออาราธนาพุทธนาคาที่เป็นประธานด้วย กายวาจาจิตตังอหัง